สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงโปรไฟล์ส่วนตัวกับเพจ Facebook ของเรานะคะ ในประสบการณ์ของเราเองเลยนะทุกคนที่เราไม่ได้รับเงินเดือน ตรงนี้เราจะมาเล่าแชร์ประสบการณ์ของเราให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังเผื่อใครทำในกรณีแบบเดียวกันเนาะ เราอาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาทุกคน ปัญหาของเราก็มีอยู่ว่าเราไปเปลี่ยนโปรไฟล์ ของ Facebook ส่วนตัวนะ นี่คือการเริ่มแก้ไขส่วนที่หนึ่งนะทุกคน ก็คือว่าถ้าเราทำการแก้ไขโปรไฟล์หรือเกี่ยวกับ about โปรไฟล์ของเรานะ เกี่ยวกับโปรไฟล์ของเราเนี่ยแหละ ข้อมูลโปรไฟล์ของเราเนี่ยแหละทุกคน จากที่เขาจะจ่ายเงินให้เราเดือนนี้ เขาตั้งประมวลผลไว้แล้วจะจ่ายเงินให้เราเดือนนี้ เขาก็จะไปจ่ายให้เราเดือนหน้านะ เพราะเขาจะเอาโปรไฟล์ของเราข้อมูลของเราไปทำการตรวจสอบก่อนว่าใช่เราไหมนะ แล้วเขาก็จะงดจ่ายให้เราเดือนนี้ เขาก็จะไปจ่ายให้เราเดือนหน้า ถ้าใครมีปัญหานี้อยู่นะทุกคนนะะอย่าเพิ่งไปทำการแก้ไขใด ๆ ทั้งสิ้นนะ เพราะว่าจากที่คุณเคยได้รับเงินมา แล้วคุณไปทำการแก้ไข คุณจะไม่ได้รับเงินเดือนนี้ คุณจะได้รับเป็นเดือนถัดไปนั่นเอง ตรงนี้นะ ปัญหาหลาย ๆ คนที่แบบว่าใส่บัญชีเข้าไปแล้วแล้วทำไมไม่ได้รับเงิน เพราะว่าคุณไปทำการแก้ไขข้อมูลคุณอยู่บ่อยๆ เขาถึงไม่จ่ายเงินให้คุณ เขาเอาบัญชีของคุณไปตรวจสอบนะอ่าแล้วบางคนถามเราว่า แล้วโปรไฟล์ส่วนตัวเป็นยังไง แล้วเพจเป็นยังไงนะ ให้สังเกตว่าโปรไฟล์ส่วนตัวเราอ่ะ มันจะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะอ่ะควรจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคน แล้วทีเนี้ยตรงใต้คำว่าติดตามอ่ะ มันจะเขียนคำว่า follow ใช่ไหมอ่าตัวนี้ถ้าเป็นเพจล่ะ เพจมันจะใส่ชื่ออะไรก็ได้นะ เพราะว่าโปรไฟล์ส่วนตัวน่ะ มัน control เพจนะ มันควบคุมเพจทั้งหมดเลยนะ แล้วทีเนี้ยตรงใต้คำว่าตรงที่เราจะไปกดติดตาม มันจะเป็นคำว่าไลค์นะ อ่ะตัวนี้แหละมันแยกกันนะทุกคน แล้วทีนี้บัญชีนะ บัญชีโปรไฟล์ส่วนตัวกับบัญชีเพจมันลิงก์เข้าใส่กันเลยนะทุกคน ไม่ว่าเราจะไปแก้ไขโปรไฟล์ส่วนตัว หรือเราจะไปแก้ไขเพจนะ ข้อมูลในเพจต่างๆ ที่เป็นข้อมูลของเราอะ่ะ เราจะงดได้รับเงินเดือนเดือนนี้นะ อ่ะเราจะได้รับเดือนถัดไปนะ มันจะมีช่วงช่วงระหว่างเราอะที่อ่าทำการแก้ไขได้ มันก็มีอยู่นะ คือหลังจากที่เขาจ่ายเงินให้เรามาแล้ว เราสามารถที่จะไปทำการแก้ไขได้ คือหลังจากวันบางคนก็จ่ายวันที่ ยี่สิบสอง ใช่ปะก็แก้ไขหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง ที่เงินเข้าบัญชีแล้ว ก็ค่อยไปแก้ไขใส่โปรไฟล์ใหม่ หรือไปใส่ชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะไปใส่ข้อมูลโปรไฟล์ของคุณ หรือไปใส่เพจของคุณตรงนี้นะคะอ่าถ้าก่อนที่ว่าจะจ่ายเงินอ่ะ ก่อนที่เขาจะประมวลผล หรือประมวลผลแล้วรอจ่ายเงินอย่าเพิ่งไปทำนะ อย่าเพิ่งไปทำการแก้ไขโปรไฟล์หรือเพจของคุณข้อมูลใด ๆ ทั้งสิ้น มันจะไม่ได้รับเงินนะทุกคน แล้วเราก็จะสงสัยอ้าวทำไมฉันไม่ได้รับเงินฉันผิดตรงไหน ก็ไปแก้ไขอีก เดือนหน้าก็ไปแก้ไขอีก พอไปเดือนหน้าแก้ไขอีก ก็แก้ไขแก้ไขอีก ก็ไม่ได้รับเงิน นะ ก็จะไม่ได้รับเงินอะไรเลยนะ เพราะว่าเราไม่รู้วิธีของเราตรงนี้เนาะ เราเจอปัญหาคือเราต้องวิ่งเข้าแบงก์ พอเราวิ่งเข้าแบงก์แบงก์โทรไปที่ Meta คุยกับ Meta Meta ส่งอีเมลมายืนยันเราขอหลักฐานเราทั้งหมดเลย เราให้ไปหลักฐานยืนยันทั้งหมดอ่ะโซเชียลทุกอย่างเกี่ยวกับเรานะทางอีเมลแล้วก็ส่งอีเมลมาบอกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้อง เออนะ มาเล่าแชร์กันฟังนะคะ ประสบการณ์ของเราเนาะเออคือความไม่รู้ของเรา เราไปทำการเปลี่ยนโปรไฟล์รับทรัพย์เพิ่นว่าปีใหม่โปรไฟล์รับเปลี่ยนโปรไฟล์รับทรัพย์เป็นไงล่ะอดเลย จากที่จะได้เงินเข้าบัญชีเราเยอะๆ กับอดไม่ได้รับเงิน คือเดือนกุมภานี้เราไม่ได้รับเงินนะคะ ทุกคน เพราะว่าเดือนมกราเราไปเปลี่ยนโปรไฟล์ของเรา เป็นไงล่ะ สมน้ำหน้ามัน ยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ของทุกคนเป็นยังไงเล่าแชร์กันฟังนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกการติดตามจ้า